ต่อไปนี้จะเป็นการนำเสนอรายงานเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด-19 โดยแบ่งการนำเสนอออกเป็น 3 ช่วงเวลาคือ 1. ช่วงที่ยังไม่ได้ประกาศปิดสถานศึกษา 2. ช่วงปิดสถานศึกษา และ 3. ช่วงเตรียมความพร้อมในการเปิดสถานศึกษา 1. ช่วงที่ยังไม่ได้ประกาศปิดสถานศึกษา หรือช่วงเวลาของภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 โรงเรียนได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนดังนี้ 1.1 ดำเนินการจัดการเรียนการสอนตามปกติในชั้นเรียน โดยปฏิบัติตามมาตรการการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 อย่างเคร่งครัด กล่าวคือ มีการคัดกรองวัดไข้ก่อนเข้ามาในโรงเรียน สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือสบู่ล้างมือบ่อยๆ เว้นระยะห่างอย่างน้อย 1 เมตร ทำความสะอาดอุปกรณ์เครื่องใช้เป็นประจำ และสแกนไทยชนะสำหรับลงชื่อการเข้าและออกจากโรงเรียน 1.2 ได้รับการตรวจเยี่ยมจากหน่วยงานต้นสังกัด และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างสม่ำเสมอ ได้แก่ หน่วยงานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขต 2 องค์การบริหารส่วนตำบลหนองช้างแล่น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านห้วยน้ำเย็น และคณะอสม ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังและสภากาชาดจังหวัดตรัง เป็นต้น 2. ช่วงปิดสถานศึกษาจากคำสั่งจังหวัดตรัง เมื่อวันที่ 1 สิงหาคม 2564 เป็นต้นมา โรงเรียนได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนดังนี้ 2.1 ประชุมชี้แจงผู้ปกครอง โดยนัดหมายผู้ปกครองมาประชุมที่โรงเรียน ซึ่งแบ่งรอบการประชุมออกเป็น 2 ช่วงเวลา เพื่อลดความแออัดของผู้ปกครอง และปฏิบัติตามมาตรการการเฝ้าระวังการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโควิด-19 อย่างเคร่งครัด
ต่อมาในภาคเรียนที่ 2 โรงเรียนได้จัดประชุมผู้ปกครองออนไลน์ ผ่านแอปพลิเคชัน Google Meet เพื่อเว้นระยะห่างทางสังคมแทน
2.2 โรงเรียนประชาสัมพันธ์ข่าวสาร หรือติดต่อสื่อสารกับผู้ปกครองและนักเรียน ผ่านแอปพลิเคชัน Facebook และไลน์กลุ่มประจำห้องเรียน และกลุ่มวิชาเรียน เพื่อเว้นระยะห่างทางสังคม 2.3 โรงเรียนได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบต่างๆ ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 ตามบริบทและความถนัดของครูผู้สอน กล่าวคือ 1. การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนแอร์ เป็นการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม จากโรงเรียนวังไกลกังวล อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ผ่านเครื่องรับโทรทัศน์ของนักเรียน โดยมีครูเตรียมเอกสารการสอนที่ตรงกับเนื้อหาออนแอร์ 2. การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ On Demand เป็นการเรียนผ่านแอปพลิเคชัน DLTV หรือเรียนผ่าน www.dltv.ac.th และเรียนจากคลิปสอนของครู
มันตกใจนะพอหลังๆมันเริ่มเจ็บหู
ในช่อง YouTube ซึ่งผู้เรียนสามารถรับชม้ซ้ำได้ทั้งสองแบบ
โอ น่ากลัวจังเลย มันเสียงดัง
3. การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ เป็นการเรียนผ่านโปรแกรมเว็บแอปพลิเคชัน
เพราะฉะนั้น ก็
Google Meet
อันนี้ชุดนี้เราติวเสร็จแล้วเพราะฉะนั้น
ซึ่งสามารถโต้ตอบสนทนาการสอนแบบเรียลไทม์
คาบต่อไปเราก็จะติว
ครูผู้สอนสามารถประเมินการเรียนรู้ของเด็กได้ดี
ของปีการศึกษา 2562 ต่อ
และ 4. การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ On Hand เป็นการเรียนรู้ด้วยตนเองของผู้เรียน จากเอกสาร ใบความรู้ และแบบฝึกทักษะที่ครูได้ออกแบบไว้ให้เหมาะสมกับวัย ซึ่งเน้นการฝึกพัฒนาการ 3. การเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับการเปิดสถานศึกษาในรูปแบบออนไซต์ ซึ่งโรงเรียนได้ดำเนินการดังนี้ 1. โรงเรียนได้ประเมินความพร้อมผ่าน Thai Stop COVID Plus หรือ TSC Plus ผ่านเกณฑ์มาตรฐานสีเขียว 44 ข้อ เมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2564 มีผลคือ โรงเรียนมีความพร้อมสามารถเปิดเรียนได้ 2. โรงเรียนได้จัดทำกิจกรรมร่วมกันในรูปแบบ Small Bubble ในนักเรียนรายที่มีปัญหาด้านการเรียน ครั้งละไม่เกิน 5 คน และปฏิบัติตามมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัด ตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2564 ที่ผ่านมา เนื่องจากการเรียนในรูปแบบที่กล่าวมาข้างต้น ไม่สามารถประเมินการเรียนรู้ของนักเรียนได้หมด จึงจำเป็นต้องให้นักเรียนมาพบครูผู้สอนโดยตรง จะได้ผลการประเมินที่เที่ยงตรงและชัดเจนขึ้น
3. โรงเรียนได้จัดระบบให้บริการอาหารตามหลักมาตรฐานสุขาภิบาลอาหารและโภชนาการ
โดยปกติ โรงเรียนจะได้รับงบประมาณอาหารกลางวันและอาหารเสริมนมโรงเรียน จากอบต.หนองช้างแล่น แล้วโรงเรียนจะจัดอาหารกลางวันให้กับนักเรียน โดยมีส่วนประกอบประเภทโปรตีน ในปริมาณโดยเฉลี่ย 40 กรัมต่อวัน หรืออย่างน้อย 2 ช้อนโต๊ะต่อ 1 มื้อ และส่วนประกอบประเภทผัก ปริมาณโดยเฉลี่ย 70 กรัม ตามปริมาณที่กรมอนามัยแนะนำ ซึ่งคำนวณสัดส่วนโภชนาการผ่านระบบสกูลลันช์ แต่ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 หรืออยู่ในช่วงปิดสถานศึกษาอยู่ขณะนี้ โรงเรียนได้เปลี่ยนเป็นการจัดสรรเงินค่าอาหารกลางวัน มื้อละ 21 บาท มอบกับผู้ปกครองแทน ส่วนอาหารเสริมนมโรงเรียน นักเรียนจะได้รับเป็นนมกล่องไปดื่มที่บ้านแทนเช่นกัน 4. ด้านจัดการด้านอนามัยสิ่งแวดล้อม แบ่งเป็น 4.1 การระบายอากาศภายในอาคารเรียน หรืออาคารต่างๆในโรงเรียน ได้ผ่านเกณฑ์มาตรฐานสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนเรียบร้อยแล้ว ในที่นี้จะขอนำเสนออาคารหลักๆ ดังนี้คือ 1. โรงอาหาร โรงอาหารของโรงเรียนวัดศรีรัตนาราม ได้ผ่านเกณฑ์มาตรฐานสุขาภิบาลอาหารในโรงเรียนทั้ง 30 ข้อ จากกรมอนามัยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งกล่าวในภาพรวมได้ว่า โรงอาหารมีความสะอาด มีการระบายอากาศที่ดี วัสดุอุปกรณ์หรือภาชนะที่ใช้สัมผัสกับอาหาร มีความสะอาด วางเป็นระเบียบเรียบร้อย เป็นต้น 2. อาคารเรียนและห้องสมุด ภายในอาคารเรียนและห้องสมุด มีพื้น ผนัง เพดาน มีความสะอาดแข็งแรง จัดวางสิ่งของเป็นระเบียบ เหมาะสม และมีความปลอดภัย ซึ่งมีการจัดโต๊ะและเก้าอี้ ให้มีระยะห่าง 1.5 เมตรทุกห้อง ส่วนภายนอกอาคารก็มีความสะอาดและปลอดภัยเช่นเดียวกัน 3. ห้องพยาบาล ห้องพยาบาลอยู่ในชั้นล่างในอาคาร จัดเป็นสัดส่วน ไม่อยู่ในที่ลับตา อุปกรณ์ของใช้สะอาดสภาพดี มียาเวชภัณฑ์และวัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็น จัดเก็บเป็นระเบียบ มีอ่างล้างมือ มีแยกเตียงพักสำหรับชายหญิง มีถังขยะทั่วไปและขยะติดเชื้อ เป็นต้น ในภาพรวมด้านอาคารเรียนและอาคารประกอบต่างๆ มีความสะอาด เป็นระเบียบ ปลอดภัย มีอากาศถ่ายเท ปลอดโปร่งและมีแสงสว่างเพียงพอ 4.2 การทำความสะอาด ในด้านการทำความสะอาดในบริเวณ โดยปกติทั่วไป การทำความสะอาด โรงเรียนจะมีเขตพื้นที่รับผิดชอบ และมีเวรทำความสะอาดทุกบริเวณของพื้นที่โรงเรียน และทำความสะอาดอุปกรณ์เครื่องใช้เป็นประจำอยู่แล้ว แต่ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ที่อุบัติขึ้นนี้ โรงเรียนได้เพิ่มกิจกรรมทำความสะอาดขึ้นมาดังนี้คือ ภายนอกอาคารและบริเวณโรงเรียน มีการทำความสะอาดบริเวณโรงเรียนให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้อยู่เสมอ ได้แก่ ตัดหญ้าในสนาม จัดการขยะ ตัดแต่งกิ่งไม้ ทำให้ทุกบริเวณเตียนโล่ง สะอาด และปลอดภัยอยู่เสมอ ส่วนภายในอาคารเรียน
มีการ
ถูพื้น และฉีดพ่นแอลกอฮอล์ในจุดที่มีการสัมผัสร่วมกัน ได้แก่ โต๊ะ เก้าอี้ ประตู เครื่องคอมพิวเตอร์ และอื่น ๆ เป็นต้น 4.3 คุณภาพน้ำอุปโภคบริโภค ทุกคนในโรงเรียนวัดศรีรัตนาราม ได้บริโภคน้ำดื่มจากเครื่องกรองน้ำโรงเรียน ซึ่งโรงเรียนได้เคยส่งตัวอย่างน้ำเพื่อทดสอบหาคุณภาพน้ำ โดยมีผลการวิเคราะห์น้ำว่า น้ำดื่มบริโภคของโรงเรียนมีคุณภาพผ่านเกณฑ์ ซึ่งโรงเรียนได้วางจุดบริการน้ำดื่มจำนวน 5 จุดทั่วบริเวณโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนได้บริโภคน้ำดื่มได้เพียงพอในแต่ละวัน และมีการทำความสะอาดถังน้ำดื่มเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ 4.4 การจัดการขยะ โรงเรียนมีการบริหารจัดการขยะภายในโรงเรียนแบบครบวงจร โดยแบ่งชนิดของขยะและแยกขยะใส่ถัง 4 ประเภท คือ ขยะทั่วไปใส่ถังขยะสีน้ำเงิน ขยะรีไซเคิลใส่ถังขยะสีเหลือง ขยะเปียกใส่ถังขยะสีเขียว และขยะอันตรายใส่ถังขยะสีแดง นอกจากนี้ โรงเรียนได้มี Best Practice หรือวิธีการปฏิบัติที่ดีเลิศ โรงเรียนสะอาดด้วยศาสตร์พระราชา ผ่านกระบวนการ 3R คือ 1. Reduce ลดการใช้ขยะหรือป้องกันไม่ให้มีขยะภายในโรงเรียน 2. Reuse หรือการนำขยะไปใช้ซ้ำ และ 3. Recycle เป็นการนำขยะไปแปรรูปเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ โรงเรียนจึงมีสภาพแวดล้อมที่สะอาด ไม่มีขยะ จึงเป็นที่ประทับใจแก่ผู้ที่มาเยี่ยมเยือน จึงเป็นภาพลักษณ์ที่เด่นชัดของโรงเรียนวัดศรีรัตนาราม ทำให้โรงเรียนได้รับเกียรติคุณรับรอง ให้เป็นโรงเรียนปลอดขยะจากหลาย ๆ หน่วยงาน ดังที่กล่าวมาแล้วข้างต้น 5. การจัดการป้องกันและควบคุมโรค แบ่งเป็น 5.1 การจัดสถานที่แยกกักตัว โรงเรียนมีสถานที่กักตัวที่ห่างจากอาคารเรียน ซึ่งเป็นสถานที่ควบคุม ห้ามเข้าโดยไม่ได้รับอนุญาต ซึ่งเป็นจุดพักคอยก่อนผู้ที่เกี่ยวข้องจะเข้ามารับไปตรวจรักษา 5.2 แผนเผชิญเหตุและการซ้อมแผน แผนเผชิญเหตุใช้ในกรณีพบผู้ติดเชื้อภายในโรงเรียน โรงเรียนมีแผนเผชิญเหตุดังนี้